สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับครูจะนำเสนอความรู้ในหน่วยการเรียนรู้น่าจะเป็นหน่วยสุดท้ายแล้วนะครับของคณิตศาสตร์พื้นฐานม.2 นะครับเรื่องเส้นขนานนะครับ ในส่วนของหัวข้อแรกที่เราจะมาว่ากันนะครับเกี่ยวกับเส้นขนานนี่ก็คือเรื่องของเส้นขนานเป็นความหมายของมันนะครับเส้นขนานแล้วก็มุมภายในนะโดยหลักการครับที่เป็นบทนิยามที่จะทำให้เรารู้หรือว่ามีความเข้าใจเกี่ยวกับลักษณะของความเป็นเส้นที่มันขนานกันเขากล่าวไว้อย่างนี้ครับเส้นตรงสองเส้นที่อยู่บนระนาบเดียวกันขนานกันก็ต่อเมื่อเส้นตรงทั้งสองเส้นนั้นไม่ตัดกันนะครับ ถ้าพิจารณาไปในส่วนของหลักการที่ว่าตรงนี้นะครับเส้นตรงสองเส้นที่อยู่บนระนาบเดียวกันอะไรนอกระนาบเดียวกันมาสิว่าเนี่ยนะครับลักษณะของความเป็นระนาบก็คือเป็นแผ่นกระดาษเนี่ยเป็นพื้นโต๊ะเรียบๆอะไรประมาณนี้แหละนะที่เราสามารถวาดเส้นตรงสองเส้นลงไปได้นะครับวาดเส้นตรงสองเส้นลงไปในกระดาษแผ่นเดียวกันหรือระนาบเดียวกันเนี่ยนะครับเส้นตรงสองเส้นนั้นมัน จะมีลักษณะของการขนานกันนะครับก็ต่อเมื่อเส้นตรงสองเส้นนั้นไม่ตัดกันนะครับทีนี้ถ้าจะมาว่ากันในลักษณะที่เป็นวิชาการมากหน่อยเกี่ยวกับหลักการตรงนี้นะ มันเป็นข้อความที่เชื่อม ต่อกันด้วยตัวเชื่อมคำว่า ก็ต่อเมื่อเนาะนะครับคำเชื่อมคำสันธานเนี่ยก็ต่อเมื่อทำให้ หลักการตรงนี้สามารถมองออกเป็นลักษณะที่เรียกได้ว่าเป็นข้อสรุปนะครับสองแนวทางด้วยกันนะครับเกี่ยวกับ ความเป็นเส้นขนานนะก็คือในประเด็นแรกนะครับประเด็นแรกถ้าเรารู้มาว่าเส้นตรงสองเส้นนั้นมันขนานกันจะรู้ด้วยญาณวิถีหรืออะไรก็แล้วแต่ละถ้ารู้มาก่อนนะว่ามันขนานกันสิ่งที่เราจะสรุปได้ทันทีก็คืออ๋อเส้นตรงสองเส้นนั้นมันไม่ตัดกันแน่นอนนะครับอันนี้จากหลักการข้างบนนะครับถ้ารู้ว่ามันขนานกันก็สรุปได้เลยอ๋อมันไม่ตัดกันหรอกนะครับหรือในมุมกลับกันครับถ้าเกิดเรารู้มาก่อนว่าเส้นตรงสองเส้นนั้นมันไม่ตัดกันเราก็จะสรุปได้ทันทีว่าอ๋อเส้นตรงสองเส้นนั้นมันขนานกันนะครับสามารถมองเป็นข้อสรุปได้2ทิศ2ทางนะถ้าขนานกันสรุปฟันธงเลยว่ามันไม่ตัดกันหรอกหรือถ้ารู้มาว่ามันไม่ตัดกันนะเส้นสองเส้นนั้นก็สรุปได้ว่าอ๋อเส้นสองเส้นนั้นมันขนานกันนะครับ ทีนี้ ครูวาดรูปเส้นตรงขึ้นมา2เส้นนะครับมีเส้นตรง AB นะครับแล้วก็เส้นตรง CD นะครับโดยที่เส้นตรง2เส้นนี้ถ้าจะบอกว่ามันขนานกันนะครับ A B เส้นตรง AB และเส้นตรง CD ขนานกันเราก็อาจจะพูดได้อีกเป็น2แนวทางนะครับ2เส้นนี้มันขนานกันก็อาจจะบอกได้ว่า เส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD ซึ่งถ้าเขียนออกมาในรูปของสัญลักษณ์นะอันนี้เขียนเป็นข้อความมันอาจจะเปลืองหมึกปากกาเราหน่อยนะครับถ้าเขียนเป็นสัญลักษณ์ก็อาจจะเขียนเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เส้นตรง AB แล้วก็มีขีดๆอย่างเงี้ยนะครับเฉียงๆเนี่ยนะสองเส้นนะครับอันนี้คือขนานกันนะครับขนานกันหรือขนานกับนะครับเส้นตรง CD บางที่อาจจะใช้เป็นเส้นตรงแบบดิ่งตรงๆเลยนะครับอันนี้มันจะเฉียงเนาะนะครับบางหนังสือบางเล่มนะครับบางสำนักอาจจะเขียนเป็นตรงๆก็ได้นะครับหรือถ้าเราไม่ได้เอา AB ขึ้นก่อนนะตรงนี้บอกว่าเส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD เราอาจจะเอา CD ขึ้นก่อนก็ได้ครับมีความหมายเหมือนกันก็คืออาจจะบอกได้ว่าเส้นตรง CD ขนานกับเส้นตรง AB ก็ได้นะครับจากข้อความยาวๆในทำนองเดียวกันเนี่ยเราก็สามารถเขียนเป็นสัญลักษณ์ แบบเนี้ยนะครับเขียนให้สั้นๆได้นะครับก็เส้นตรง CD ขนานกับเส้นตรง AB จากหลักการเมื่อสักครู่นี้นะครับเกี่ยวกับความลักษณะของความเป็นเส้นขนานนะเราสามารถกล่าวว่าส่วนของเส้นตรงหรือรังสีขนานกันเมื่อส่วนของเส้นตรงหรือรังสีนั้นเป็นส่วนหนึ่งของเส้นตรงที่ขนานกันก็คือประมาณว่าถ้าเรามีเส้นตรงนะครับที่มันขนานกันอยู่แล้วเราอาจจะตัดออกมาบางส่วนของเส้นตรงเส้นนั้นคู่นั้นนะครับตัดออกมาแล้ว บอกว่าส่วนที่ตัดมานั้นมันขนานกันด้วยนะครับก็คือถ้าเส้นตรงมันขนานกันไม่ว่าจะตัดส่วนไหนมามันก็ขนานนั่นแหละนะครับซึ่งเราอาจจะมองเป็น ลักษณะของส่วนของเส้นตรงขนานกันก็ได้นะครับนี่เช่นจากรูปนี้นะครับส่วนของเส้นตรง PQ ขนานกับส่วนของเส้นตรง RS แบบนี้นะครับก็ ศึกษาในส่วนแบบส่วนของเส้นตรงขนานกันก็ได้หรือนอกจากนั้นอาจจะมองในลักษณะการขนานกันของเส้นที่มันเป็นรังสีก็ได้นะครับอย่างเช่นอันนี้รังสี อะไรนั่นเนี่ย รังสี KL เนาะรังสี KL กับรังสี MN นะครับเป็นรังสีสองเส้นที่ขนานกันก็จะเขียนเป็นสัญลักษณ์ได้ประมาณนี้นะครับ นอกจากส่วนของเส้นตรงขนานกันนะครับรังสีขนานกันอาจจะมองเป็นลักษณะของ เส้นตรงกับรังสีก็ได้สองเส้นที่ขนานกันนะครับเส้นหนึ่งเป็นเส้นตรงอีกเส้นหนึ่งเป็นแค่รังสีก็ขนานกันนะครับก็พูดถึงความขนานได้นะครับอันนี้ก็จะมีอะไรบ้างนะเส้นตรง AB เนาะเส้นนี้นะเป็นเส้นตรงนะครับส่วนถ้าตัวนี้คืออะไรเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นรังสีนะครับเวลาเรียกชื่อรังสีหรือว่าเขียนตัวอักษรแสดงชื่อของรังสีเนี่ยเราต้อง เริ่มต้นจากจุดปลายมันก่อนนะครับจุดปลายของรังสีเส้นนี้ก็คือจุด C เนาะ C แล้วพุ่งไปทาง D นะครับก็จะเขียนเป็นสัญลักษณ์ได้แบบนี้ครับ หรือนอกจากอะไรบ้างนะที่ไล่มาส่วนของเส้นตรงขนานกันรังสีขนานกัน เส้นตรงกับรังสีขนานกันหรืออาจจะ พูดในเรื่องของการขนานกันที่เป็นรังสีกับส่วนของเส้นตรงก็ได้นะครับก็ถ้าเป็นในรูปนี้ก็จะเป็นอะไร รังสี ST กับส่วนของเส้นตรง XY เนาะนะครับที่ขนานกันนะครับ ต่อไปครับสิ่งที่เราจะต้องทราบ เพื่อให้สื่อสารได้เข้าใจตรงกันนะครับเวลาเราเจอโจทย์เจอรูปภาพอะไรมาเนี่ยนะครับเพื่อเป็นการประหยัด ข้อความเนาะประหยัดข้อความในการเขียนอธิบายเนี่ยเจอรูปปั๊บให้เราเข้าใจทันทีตรงกันได้เลยคือถ้าเกิดรูปภาพมาให้แบบนี้นะครับอันนี้เส้นอะไรบ้างก็ไม่รู้เนี่ยนะครับก็จะมีจาก A ไป B B มา C C ไป D D ไป E นะครับสังเกตที่สัญลักษณ์นะครับที่ปรากฏอยู่บน แต่ละช่วงของเส้นนะครับก็จะมีลูกศรนี่เนาะลูกศรกำกับอยู่นะครับจากรูปที่ได้นี่ วงสีแดงตรงนี้นะครับลูกศร1แฉกมั้งเรียกว่า1แฉกนะครับมันมี1แฉกเหมือนกันแบบนี้ให้เราเข้าใจได้ทันทีเลยนะเจอแบบนี้ต้องอ๋อเลยว่าอ๋อเส้น2เส้นเนี้ยมันขนานกันนะครับเส้นไหนล่ะเอาก็เส้น AB กับเส้น CD นี่แหละเพราะมันมีลูกศร1หัวเหมือนกันนะครับโอเคนะเจอแบบเนี้ย ให้เข้าใจได้ทันทีเลยว่าส่วนของเส้นตรง AB ขนานกับส่วนของเส้นตรง CD นะครับอันนี้แบบ ลูกศร1หัวนะครับแต่มีอีกช่วงหนึ่งนะครับมีอีกช่วงหนึ่งก็คือเนี่ยเป็นลักษณะลูกศร2หัวอยู่ ตรงระหว่างนี้เนาะนะครับมีสีเขียววงไว้นะครับ ถ้าเจอแบบนี้ก็หมายความว่าอ๋อเส้น2เส้นนี้นะมี2หัวลูกศรเหมือนกันเนี่ยนะครับระหว่างทางนะครับก็แสดงว่า2เส้นนี้ก็ขนานกันเช่นเดียวกันนะครับมี2หัวลูกศรเหมือนกันย้ำนะครับก็สรุปได้ว่านะครับเจอปั๊บรู้ทันทีอ๋อส่วนของเส้นตรง BC ขนานกับส่วนของเส้นตรง DE นั่นเองนะครับ พื้นฐานเกี่ยวกับความขนานกันของเส้นเนาะไม่ว่าจะเป็นส่วนของเส้นตรงเส้นตรงหรือรังสีก็แล้วแต่ผสมผสานกันสามารถพูดถึงลักษณะการขนานกันได้หลายแบบนะครับถ้าเดิมเส้นตรงนั้นมันขนานกันอยู่นะครับตัดออกมาแค่บางส่วนก็จะได้ส่วนใหม่นั้นมีความเป็นเส้นขนานด้วยเช่นกัน ทีนี้เรามาว่ากันในเรื่องของระยะห่างระหว่างเส้นขนานนะครับระยะห่างระหว่างเส้นขนานก็ครูก็จะมี เส้นตรงเนาะเส้นตรง2เส้นมาให้ตามรูปนี้นะครับมีเส้นตรง AB แหละนะครับแล้วก็เส้นตรง CD นะครับมีการ วัดระยะห่างนะครับแต่ละช่วงนะออกมานะครับถ้าเราสังเกตดีๆ2เส้นสีชมพูกับสีฟ้าเนี่ย ความยาวน่าจะไม่เท่ากันเนาะนะครับไม่เท่ากัน เราจะได้ว่า ส่วนของเส้นตรง EF นะครับ EF คือเส้นสีชมพูนี่นะจากจุด E มาหาจุด F ออกจาก อะไรนะออกจากเส้น AB มาหาเส้น CD นะครับส่วนของเส้นตรง EF ตรงนี้นะครับเราจะเรียกมันว่าเป็นระยะห่างระหว่างเส้นตรง AB ระยะห่างระหว่างเส้นตรงเส้นบนนะครับและ เส้นตรง CD นะครับซึ่งเป็นระยะห่างที่วัดจากจุด E มานะครับวัดจากจุด E มาหาเส้นตรง CD ที่จุด F ซึ่งโดยทั่วๆไปที่เป็นความเข้าใจที่ตรงกันนะครับเวลาวัดระยะห่างเราจะวัดจากจุดหนึ่งมาแล้วต้องมาตั้งฉากกับ อีกเส้นหนึ่งนะครับถึงจะเป็นการวัดระยะห่าง ในทำนองเดียวกันถ้าเรามาดูที่เส้นสีน้ำเงินบ้างนะครับซึ่งก็คือส่วนของเส้นตรง XY เนี่ย ส่วนของเส้นตรง XY เราก็จะเรียกว่าเป็นระยะห่างนะครับระยะห่างระหว่าง2เส้น2เส้น AB กับ CD เนี่ยนะครับแต่เป็นระยะห่างที่วัดจากจุด x มานะครับจุด x อยู่บนเส้นตรง AB เนาะแล้ววัดมาหาเส้นตรง CD วัดมาตั้งฉากที่จุด y ตรงนี้นะครับเราจะพบว่า เส้น2เส้นสีเขียวเนี่ยนะเส้น2เส้นสีเขียวตรงนี้นะครับดูด้วยสายตาก็รู้แหละว่ามันไม่ขนานกันใช่ไหมครับในกรณีที่เส้นตรง AB และเส้นตรง CD มันไม่ขนานกันเราจะได้ว่าระยะห่างที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับเส้นสีชมพูกับเส้น สีฟ้าเนาะนะครับมันจะ มีระยะที่ไม่เท่ากันนะครับในกรณีที่2เส้น ไม่ขนานกันนะจะได้ว่าระยะห่างที่วัดได้มันจะไม่เท่ากันนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่ เนี่ยอย่างรูปเนี่ยนะครับเส้นตรง AB กับเส้นตรง CD ดูด้วยสายตามันขนานกันนะครับระยะห่างที่ออกมาเป็นเส้นสีชมพูกับเส้นสีน้ำเงินที่วัดออกมาในลักษณะเดียวกันเนี่ยเราจะพบว่าระยะที่ได้จะมีค่า เท่ากันนะครับโอเคนะในกรณีที่เส้นตรง AB และเส้นตรง CD ไม่ขนานกันระยะห่างมันก็ไม่เท่ากันแต่ถ้าเกิดว่า2เส้นนั้นขนานกันระยะห่างไม่ว่าจะวัดจากจุดไหนมันก็จะต้องได้ระยะที่เท่ากันนั่นเองนะครับสรุปอีกครั้งหนึ่ง ต่อไป เริ่มเข้าสู่ <laughs> ส่วนหลังของหัวข้อเราแล้วนะมุมภายในแล้วทีนี้นะครับ หัวข้อมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดนะครับเริ่มต้นครูจะวาดรูปเส้นตรงขึ้นมา2เส้นนะครับ ในเบื้องต้นเรามา เรียกว่ามาสร้างความเข้าใจให้ตรงกันก่อนพื้นที่ที่ จะให้นักเรียนได้ระบุ มีพื้นที่สีเหลืองเนาะทางนี้สีเหลืองทางนี้สีเหลืองทางนี้ถ้าจะพูดให้เข้าใจตรงกันน่าจะตรงกันได้แหละนะครับครูจะขอเรียกมันว่า พื้นที่ด้านนอกนะด้านนอกของเส้น2เส้นนี้นะครับด้านนอกมันอยู่ข้างนอกกันนะครับแล้วก็พอมีข้างนอกก็จะมีข้างในแหละนะครับซึ่งพื้นที่ตรงนี้เราเรียกว่าด้านในเนาะด้านในของ2เส้นนี้นะครับสีเหลืองคือด้านนอกสี อะไรออก ฟ้าๆจางๆอะนะครับอันนี้เรียกว่าด้านในนะครับ โอเคนะ แล้ว เราจะมาโฟกัสกันเฉพาะในส่วนของพื้นที่ที่เรียกว่าด้านในแล้วกันนะครับข้างในข้างในอ่ะแล้วยังไงจากรูปครับครูจะวาดเส้นตรงขึ้นมาเส้นหนึ่งให้ตัดกับเส้นตรงสีเขียว2เส้นนี้นะครับปุ๊บให้เป็นเส้นตรง AB แล้วกันนะครับเส้นตรง AB จะเรียกได้ว่าเป็นเส้นตัด AB นะครับเรียก อีกชื่อหนึ่งนะเส้นตรง AB จะเรียกว่าเส้นตัด AB ทำไมเรียกว่าเส้นตัดอ๋อมันตัดเส้นสีเขียว2เส้นเนี่ยครับเราเรียกว่าเส้นตัดนะแล้วทีนี้ยังไงต่อหลังจากที่มันเป็นเส้นตัดแล้วนะครับ มุมโฟกัสกันที่ข้างในครับพื้นที่ข้างใน เส้นตัดเมื่อมันตัดกับเส้นสีเขียว2เส้นนี้นะครับมันจะเกิดมุมทั้งหมดอยู่4มุมนะเอาเฉพาะข้างในนะครับเฉพาะที่แรงเงาตรงนี้นะก็จะมีมุมนี้ครับมุมนี้ครูตั้งชื่อว่าเป็นมุม1แล้วกัน แล้วก็มุมนี้ครูตั้งชื่อว่าเป็นมุม2นะครับมุมเกิดขึ้นตรงมุมนี้เรียกว่ามุม3แล้วก็มุมอีกมุมหนึ่งครับสุดท้ายแล้วแหละนะข้างในเรียกว่าเป็นมุม4แล้วกันอันนี้แค่ตั้งชื่อมันนะครับ และใน4มุมนี้นะครับ มาโฟกัสที่มุม1กับมุม2นะครับเอาเฉพาะข้างในนะครับ โฟกัสที่มุม1และมุม2ซึ่ง เราจะมาแบ่งข้างมันนะทีนี้มีเส้นตัดเส้นตัดเส้นนี้ก็จะแบ่งข้างออกเป็น2ข้างนะโฟกัสย้ำว่าโฟกัสเฉพาะข้างในนะครับมีข้างไหนอ้าว1กับ2อยู่ข้างนี้ครับนี่เรียกว่าข้างนะเข้าใจตรงกัน ข้างไหนอ่ะข้างซ้ายเนาะอาจจะมองว่าเป็นข้างซ้ายก็ได้ข้างสีเขียวนี่แหละนะครับ เราจะเรียกมุม1และมุม2นี้ว่าเป็นมุมภายในเพราะมันอยู่ข้างในนะเนี่ย1กับ2เนี่ยอยู่ข้างใน ที่อยู่บนข้างเดียวกันนะครับบนข้างสีเขียวของเส้นตัด AB นะครับมุม1และมุม2เรียกว่ามุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด AB อยู่ข้างไหนอยู่ข้างสีเขียวอยู่ข้างในอยู่ข้างสีเขียวนะครับ อ่ะในทำนองเดียวกัน ถ้าโฟกัสที่มุม3มุม4บ้างนะครับมุม3และมุม4มันก็เป็นมุมที่อยู่ข้างในเหมือนกันนะ มุมข้างในก็เรียกว่าเป็นมุมภายในและมันอยู่ข้างเดียวกันด้วยนะนี่อยู่ข้างที่ครูระบายสีตัวนี้นะครับ ข้างฝั่งสีม่วงๆหน่อยเนาะอยู่ข้างเดียวกันนะครับก็จะเรียกมุม3และมุม4นี้ว่าเป็นมุมภายใน ที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด AB เช่นเดียวกันนะครับ1กับ2ก็อยู่ข้างเดียวกันขณะที่3กับ4ก็อยู่บนข้างเดียวกันนะครับ ถึงตรงนี้น่าจะเข้าใจแล้วเนาะเกี่ยวกับ ความหมายของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดนะครับถ้าเกิดมีเส้นตรง2เส้นมานะครับหรืออาจจะเป็นส่วนของเส้นตรงก็ได้แหละนะครับ ก็จะมีมุมภายในเกิดขึ้นถ้ามีเส้นตัดด้วยนะครับ คราวนี้มาดูหลักการที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดนะครับซึ่งเราจะได้นำไปใช้ ในการแก้ปัญหาหรือหาค่าที่เกี่ยวข้องนะเกี่ยวกับเส้นขนานก็จะมีหลักการอยู่2ข้อครับเรียกว่าเป็นข้อสรุปนะครับก็จะมี ข้อที่1ครับหลักการข้อแรกถ้าเส้นตรง2เส้นขนานกันและก็มีเส้นตัดนะครับหมายความว่ารู้มาก่อนนะว่ามันขนานกันและมีเส้นตัด สิ่งที่เราจะสรุปได้ทันทีก็คืออ๋อ แล้วขนาดของมุมที่อยู่ภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดต้องรวมกันได้เท่ากับ180องศานะครับ ถ้ามีเส้น2เส้นขนานกันมีเส้นตัดฟันธงได้เลยว่าขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด2มุมนั้นต้องรวมกันได้เท่ากับ180องศาอย่างแน่นอน หรือ อีกหลักการย่อยนะครับข้อ2เนี่ยนะครับมองในลักษณะของมุมกลับทีนี้ คือถ้าเกิดเรารู้มาว่าเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดกับเส้นตรงคู่หนึ่งนะครับแล้วปรากฏว่าทำให้มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดนั้นรวมกันได้เท่ากับ180องศาพอดีเป๊ะ เราฟันธงได้เลยว่าเส้นตรงคู่นั้นน่ะจะต้องขนานกันอย่างแน่นอนนะครับ จาก2หลักการที่ได้ตรงนี้นะครับ2หลักการย่อยนะถ้าเรายุบ2หลักการเนี่ยเข้าไปด้วยกันนะครับเราก็จะเกิดเป็นหลักการแบบรวมๆกันนะครับก็คือเมื่อเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่ง เส้นตรงคู่นั้นขนานกันก็ต่อเมื่อขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกันได้เท่ากับ180องศานะครับอันนี้หมายถึงมัดรวม2หลักการนี้เข้าด้วยกันนะครับ2หลักการนี้เข้าด้วยกันก็จะเหลือเป็นหลักการเดียวแต่เวลาแก้ปัญหามันก็แยกออกเป็น2ประเด็นนั่นแหละนะครับแล้วแต่ว่าเราทราบอะไรแล้วเราอยากจะสรุปอะไรนะครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจ ในหลักการที่ได้ อธิบายไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับมาดูตัวอย่างครับจงหาว่าเส้นตรง AB และเส้นตรง CD ในแต่ละข้อขนานกันหรือไม่เพราะเหตุใด เรากำลังจะ หาข้อสรุปนะว่ามันขนานกันหรือไม่นะครับอยากรู้ว่าขนานกันหรือไม่ขนานสิ่งที่เราต้องรู้มาก่อนเลยก็คือเฮ้ย มุมภายในนะเพราะเราพูดถึงมุมภายในอยู่ตอนนี้มุมภายในมันรวมกันได้180องศาหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่ามันรวมกันได้180องศาฟันธงได้เลยเส้น2เส้นนั้นขนานกันแต่ถ้ามันรวมกันไม่ได้180มันก็ไม่ขนานนะครับเพราะเราอยากสนใจข้อสรุปว่าขนานกันหรือไม่นะเราก็ไปตรวจสอบที่มุมภายในหาผลรวมแทนครับ ซึ่งข้อแรกนะครับเส้นตรงก็ให้มาตามเนี่ยนะตามรูปนี้นะครับมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดก็มีมุมเนี้ยครับ มุมอะไรมุม BXY เนาะ BXY 124 กับมุม DYX เนี่ยนะครับ56เราก็จะพบว่า2มุมเนี้ยนะครับ BXY บวกกับ DYX 124 บวก56 ใช่ไหมสองมุมนี้รวมกันปรากฏว่าได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ180 องศานะ180องศาเอ้ามันก็รวมกันได้180พอรวมกันได้180ฟันธงเลยครับ เส้น2เส้นนี้เส้นตรง AB กับเส้นตรง CD นะครับก็ขนานกันนั่นเองนะครับ ทำไมกล้าสรุปว่ามันขนานเอ้าก็นี่ไงยืนยันได้แล้วว่ามันรวมกันได้180ถึงกล้า อะไรถึงกล้าสรุปได้ว่ามันขนานนะครับทีนี้มาดูข้อที่2เส้นตรงให้มาก็ตามรูปนี้แหละนะครับ จะยืนยันว่าเส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD หรือไม่เราก็มาพิจารณาที่มุมภายในเนาะเขาให้มาอยู่ มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด XY XY เป็นเส้นตัดนะครับ เราก็ลองเอามุมภายในที่ว่านี้มารวมกันเอามุม BXY ซึ่งคือ92นะมารวมกับมุม DYX นะครับเอาขนาดมารวมกัน 92 บวกด้วย 90นี่90 องศานะพื้นฐานสัญลักษณ์นี้ต้องรู้แล้วนะครับ92 องศาบวกด้วย 90 องศาก็จะได้เท่ากับ 182 องศา ย้ำ182 ไม่ใช่ 180 นะครับ ถ้าอยากขนานมันต้องรวมได้เท่าไหร่ต้องได้180แต่นี่ได้182ดังนั้นขนานหรือไม่ขนานครับ ดังนั้นเส้นตรง AB และเส้นตรง CD ไม่ขนานกันนั่นเองนะครับอันนี้จะสรุปจะตัดสินใจว่าขนานหรือไม่ขนานต้องไปดู มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดนะครับว่ารวมกันได้180หรือเปล่านะครับ อ่ะมาดู โจทย์ต่อมานะครับตัวอย่างต่อมา กำหนดให้เส้นตรง AB และเส้นตรง CD ขนานกันนะเนี่ยนะครับเส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD จงหาค่าของ x สิ่งที่เรารู้จากโจทย์ณตอนนี้เขาระบุมา ชัดเจนว่าเส้น2เส้นขนานกัน บอกมาแล้วนะขนานกันไม่ได้ไป ตรวจสอบเองเขาบอกมาครับ ขนานกันทีนี้ พอรู้มาว่าขนานสิ่งที่เราต้องอ๋อตามมาเลยก็คืออะไรครับ อ๋อในเมื่อมันขนาน ผลรวมของขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดมันต้องรวมกันได้เท่าไหร่ ต้องรวมกันได้180องศานั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าจากรูปนี้มุมที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เนาะค่อนข้างที่จะมีเส้นโค้งชัดเจนอยู่นะครับมีมุม72แล้วก็มุมไอ้ลูกศรสีชมพูเนี่ยนะครับเป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดแน่นอนมันรวมกันแล้วมันต้องได้180องศาครับ ทำไมก็เส้นตรง2เส้นมันขนานกันใช่ไหมล่ะนะครับก็จะได้ว่า มุม2มุมที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับมันต้องรวมกันได้เท่ากับ180องศานะครับแต่เราเอาแค่ตัวเลขขนาดมันมานะครับ มุมล่างก็คือขนาดของมันคือ 2x ลบด้วย8นะครับองศาแต่เราไม่เอาหน่วยมันมานะครับแล้วมุมนี้ก็72องศาก็เอามาบวกกันมันต้องได้180ที่เหลือก็แก้สมการแหละครับอยากหาค่า x ก็ 2x ลบ 8x บวก72ใช่ไหมลบ8บวก72เอาวงเล็บออกได้เลยครับ ก็ได้64เป็น 2x บวกด้วย64เท่ากับ180นะครับแล้วแก้สมการโดยอาศัยความรู้ม.1 แหละนะครับย้ายข้างอะไรก็ว่าไปนะครับตามความถนัดเลยนะครับก็จะได้ 2x เท่ากับ180ลบด้วย64ใช่ไหมย้ายไปเหลือเท่าไหร่ ก็จะได้เท่านี้แหละนะครับ 2x เท่ากับ116ดังนั้น x ก็จะได้เท่ากับ ย้าย2ไปหารเนาะนะครับได้เท่ากับ58นั่นเองนะครับเสร็จเรียบร้อย ตัวอย่างต่อมา จากรูปกำหนดให้ อันนี้สัญลักษณ์นี่อ่านว่าอะไรเนี่ย อันนี้รังสีเนาะนะครับมีลูกศรด้านเดียวนะครับ รังสี PQ ขนานกับรังสี RS ถ้าตามรูปก็ตรงนี้นะ PQ เอียงอย่างนี้ RS ก็เอียงอย่างนี้สรุป2เส้นนี้ขนานกันนะโจทย์บอกมาและมี PR เส้นตรง PR เป็นเส้นตัดก็เส้นนี้เป็นเส้นตัดนะครับเพียงแต่ว่ารังสีมันเริ่มจากแค่ตรงนี้เนาะนะครับมันไม่ได้ทะลวงมาข้างล่าง ก็ไม่เป็นไรนะครับสิ่งที่เขาให้เราดำเนินการก็คือให้พิสูจน์ว่ามุม1เท่ากับมุม3มุม1กับมุม3ถ้าพิจารณาภายนอกภายในเส้นที่มันขนานกัน PQ กับ RS เนาะข้างในคือตรงนี้นะถ้ามุมข้างในก็คือมุม2กับมุม3เนาะ แต่มุม1เนี่ยน่าจะเป็นมุมที่อยู่ข้างนอกนะครับไม่เคยมีหลักการนะมุมข้างนอกเราพูดถึงแต่มุมภายใน ทำยังไงจะยืนยันได้ว่ามุมข้างนอกสีชมพูตรงนี้มุม1เนี่ยมันไปเท่ากับมุมสีเขียวที่เป็นมุม3ได้ล่ะ ก็เริ่มต้นที่สิ่งที่เรามีก่อนก็แล้วกันนะครับเนื่องจากว่า อะไรนะรังสี PQ ขนานกับรังสี RS ใช่ไหมครับ โจทย์บอกมาแล้วยังไงนะครับก็แสดงว่าอะไรครับสิ่งที่เรารู้เนื่องจากเส้นตรงมันขนานกันหรือรังสีขนานกันเนี่ยมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดมันต้องรวมกันได้180องศาใช่ไหม นั่นก็คือ อะไร มุม2บวกกับมุม3ตรงนี้นะครับตั้งชื่อสั้นๆเอาเนาะกระชับดีมุม2บวกกับมุม3ต้องได้180ใช่ไหมต้องได้180และถ้าเรา พิจารณาในลักษณะของมุมที่เรียกว่าเป็นมุมตรงก็แล้วกันอันนี้เอา2มุมรวมกัน2มุมนี้รวมกันได้180เพราะว่าเรื่องของเส้นขนานนะครับแต่ถ้าเป็นความรู้พื้นฐานเดิม ก็คือมุม2กับมุม1เนี่ยตีเป็นมุมตรงนะครับ เอา2มุมนี้รวมกันจะเป็นมุมตรงซึ่งมุมตรงก็ได้เท่าไหร่ ได้180องศาเช่นเดียวกันนะครับ โอเคนะอันนี้ตกองศาเนาะนะครับไม่แก้แล้วตอนนี้นะครับอธิบายไปก่อน เนื่องจากว่าไอ้ข้างบนมุม2กับมุม3บวกกันก็ได้180องศามุม2บวกกับมุม1ก็ได้180องศาก็แสดงว่ามุม2บวกมุม3มันก็ต้องเท่ากันแหละ กับมุม2บวกมุม1โอเคนะครับนี่2บวก1ก็ต้องเท่ากับ2บวก3หมายถึงมุมนะครับหมายถึงมุม ก็แสดงว่าอะไรอันนี้ก็มี2บวกเหมือนกัน2บวกเหมือนกันมันเท่ากันก็แสดงว่า อะไรมุม1กับมุม3เท่ากันนั่นเองนะครับนี่ยืนยันแล้วนะครับพิสูจน์ให้เห็นแล้ว ตัวอย่างต่อมาครับกำหนดให้เส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD หมายถึงเส้นตามรูปนี้ก็คือเส้นบนกับเส้นกลางนะครับและเส้นตรง CD ขนานกับเส้นตรง EF ก็คือเส้นกลางกับเส้นล่างนะครับ จงพิสูจน์ว่าเส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง EF นะครับ คล้ายๆบอกว่ามันขนานกันเป็นคู่ๆนะครับแล้วมันก็จะสามารถขนานข้ามช็อตได้ประมาณนั้นเลยนะครับเหมือนสมบัติถ่ายทอดเลยนะ อ่ะมาดูครับเราจะพิสูจน์ยังไง จากที่เรารู้เนาะ มีเส้นตรง ขนานกันเป็นคู่ๆนะครับ3เส้นนี้แหละแต่ว่ากันเป็นคู่ๆ ต่อเนื่องกันนะครับตามลำดับ แล้วเราลองวาดเริ่มต้นด้วยการวาดเส้นตัดนะครับปึ๊บลากเส้นตรง PQ นะครับให้ตัดกับเส้นตรงทั้ง3เส้นนี้เลยนะครับลากแล้วนะครับแล้วยังไงต่อ พอลากปั๊บมันจะเกิดมุมภายในขึ้นนะเนี่ยนะครับมุมภายในขึ้นตามนี้เลยนะเอาแค่ข้างเดียวเอาแค่ข้างเดียวนะครับ ก็จะมีมุม1มุม2มุม3มุม4นะครับ ถ้าอยากยืนยันว่าเส้นบนกับเส้นล่างเส้นตรง AB กับ EF ขนานกันมุม1กับมุม4มันต้องรวมกันได้เท่าไหร่นะ ต้องรวมกันได้180ใช่ไหม180องศา อ่ะแล้วยังไงเราก็จะดำเนินการ ทำถ่ายทอดกันเป็นคู่ๆนะครับ เริ่มต้นด้วยสิ่งที่เรารู้ก็คือ2เส้นนี้นะครับเส้นบนกับเส้นกลางขนานกันนะนี่ที่โจทย์บอกมาเส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD ก็แสดงว่าอะไร มุม1กับมุม2ต้องรวมกันได้เท่าไหร่ครับ180องศา อ่ะแล้วยังไงต่อทีนี้ แล้วยังไงต่อ และนอกจากเส้นตรง AB ขนานกับ CD แล้วนะโจทย์ยังบอกอะไรมาอีกครับ เส้นตรง CD ขนานกับเส้นตรง EF เนาะนะครับขนานกันก็แสดงว่าโฟกัสที่ เส้นกลางกับเส้นล่างครับเส้นกลางก็มีมุมภายในนะครับ เส้นล่างเส้นกลางกับเส้นล่างนะครับมีมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดคือมุม3กับมุม4แน่นอนมุม3กับมุม4ก็ต้องรวมกันได้180องศาเช่นเดียวกัน โอเคไหมครับก็แสดงว่าอะไร ถ้าเราเอาทั้งหมดนี้ มารวมกันนะครับ1กับ2ก็180 3กับ4ก็180เอามาบวกกันหมดก็เท่ากับเอา180บวกกับ180แล้วยังไง เรากำลังอยากจะยืนยันเป้าหมายของเราเนาะเพื่อเป็นการพิสูจน์จะต้องยืนยันให้ได้ว่า1กับ4รวมกันต้องได้180ใช่ไหมครับ โอเคนะแต่ว่า ไอ้โฟกัสที่ตัวกลางครับมุม2กับมุม3นี่ผลรวมตัวนี้มุม2บวกกับมุม3ซึ่งมันเป็นมุมตรงใช่ไหมครับ พอเป็นมุมตรงแน่นอนว่าขนาดของผลรวมตรงนี้2มุมตรงนี้ต้องได้180ใช่ไหม โอเคนะตีเหมารวมกันนี่180นะครับเราก็ตัดออกไปเลยตัด180ไหนก็ได้นะก็จะเหลือได้ว่าอ๋อมุม1กับมุม4นะบวกกัน มันก็มีค่าเท่ากับ180นั่นเองนะครับพอมุม1บวกมุม4นี่มุม1ก็มุมภายในมุม4ก็มุมภายในแถมอยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดด้วยนะครับก็จึงสรุปได้ว่า เส้นตรง AB คือเส้นบนนะครับเป็นของมุมหนึ่งนะครับ ขนานกับอะไรขนานกับเส้นตรง EF นะครับซึ่งเป็น เส้นตรงที่ทำให้เกิดมุม4เนาะนะครับนี่พิสูจน์ได้แล้วนะครับ อ่ะถึงตรงนี้นะครับก็ ขอเบรกในส่วนของการนำเสนอความรู้ในเรื่องของเส้นขนานและก็มุมภายในไว้เท่านี้ก่อนนะครับยังมีอีกตอนหนึ่งนะที่เน้นการทำ แบบฝึกหัดเน้นการทำโจทย์นะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันในคลิปถัดไปนะครับโอเคครับถ้าสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะครับสามารถที่จะดูคลิปย้อนหลังเพิ่มเติมได้นะครับหรือไม่ก็สามารถสอบถามครูเข้ามาได้เลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอความรู้ ในตอนแรกเกี่ยวกับเส้นขนานและมุมภายในไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ